ท่านณัฐกิตติ์ หนูรอดครับเชิญครับ
เรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมณัฐกิตติ์ หนูรอด สมาชิกวุฒิสภา หมายเลข 045 จากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ท่านประธานที่เคารพครับต้องขอขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสผมได้ อภิปราย การรายงาน กองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานราก และสังคม ประจำปีงบประมาณ 2566 ในวันนี้ และต้องขอขอบคุณ ทางคณะกรรมการ กองทุนประชารัฐสวัสดิการ เพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ที่ได้ ให้ข้อมูล ได้รายงาน เกี่ยวกับการดำเนินงานของ กองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ในวันนี้ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าพูดถึง คำว่ากองทุน ประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานราก และสังคม ผมว่าจะมีคนจำนวนไม่น้อย ที่ยังไม่รู้ ที่ยังไม่เข้าใจยังไม่รู้จักกับกองทุนนี้ แต่ถ้าจากคำกล่าวรายงานจากการให้ข้อมูลเนี่ย ก็ทำให้นึกถึง บัตรคนจน บัตรสวัสดิการสังคมแห่งรัฐ ก็ชาวบ้านก็จะรู้ทันทีว่านี่คือการจัดสวัสดิการ ให้กับพี่น้องประชาชน ผู้ยากจน ประชาชนผู้มีรายได้น้อย ซึ่งกองทุน ประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมนั้น ถือว่า เป็นนโยบายเป็นโครงการที่ดีมาก ที่จะยกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนคนไทย ให้หลุดพ้นจากความยากจน เป็นมาตรการเป็นพันธกิจที่จะให้ พี่น้องประชาชนคนไทย ได้หลุดพ้นจากความลำบาก เป็นการช่วยเหลือเป็นการสนับสนุน ของรัฐ ที่ประสบความสำเร็จ เป็นอย่างดียิ่ง เมื่อได้ยินคำนี้ผมเชื่อว่าประชาชนเนี่ย เขามีความรู้สึกอบอุ่นใจสำหรับผู้ที่ได้รับสวัสดิการ แต่ท่านประธานที่เคารพครับ โครงการนี้เห็นด้วย อย่างยิ่ง แต่วันนี้ผมก็ต้องตั้งข้อสังเกตสักนิดหนึ่ง เพื่อให้โครงการนี้ได้เกิดผลสำฤทธิ์ อย่างที่ทาง คณะกรรมการ ได้รายงานมานะครับ ประเด็นที่สำคัญ นะครับ ประเด็นแรกเนี่ยเรามองถึงโครงสร้างในเชิงการบริหารกองทุน ก็นโยบาย นะเป็นเรื่องที่ดี แต่โครงสร้างเนี่ยผมจากการศึกษาเนี่ยมันมีคณะกรรมการบริหารกองทุน มีคณะอนุกรรมการด้านนโยบาย คณะอนุกรรมการ ด้านการจัดระบบข้อมูล และก็ คณะอนุกรรมการในด้านของการดำเนินงาน ผมเห็นประเด็นในเรื่องของการจัดระบบข้อมูลหรือฐานข้อมูล ท่านประธานครับเมื่อก่อนเนี่ยในสมัยก่อนเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยไม่ว่าข้อมูลครัวเรือนหรือข้อมูลชีวิต ของประชาชนเนี่ย เราได้มาจากการสำรวจจปท.ได้ยินกันนะครับว่าการสำรวจจปท.เนี่ยเป็นเรื่องที่ได้ข้อมูลมา ไม่ว่าในเรื่องของ สุขภาพในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของ การมีงานทำในเรื่องของรายได้ในเรื่องของค่านิยมเหล่านี้จะมีครบถ้วน และก็นำไปใช้ได้ในการพัฒนา แต่ข้อมูลจากทะเบียนนะโครงการนี้ผมรับฟังเนี่ยผมรู้ว่าข้อมูลเนี่ยฐานข้อมูลนี้มาจากการลงทะเบียน กับผู้ที่มีคุณสมบัติ นะ ไม่ว่าในเรื่องรายได้ในเรื่องของสัญชาติในเรื่องของกรรมสิทธิ์เหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องของคุณสมบัติที่เปิดให้ประชาชน ที่เห็นว่ามีคุณสมบัติแล้วมาลงทะเบียน ท่านครับ เมื่อกี้เนี่ย นะได้รายงานมีข้อมูลว่ามีผู้คนเนี่ยประชาชนที่เห็นว่าตัวเองมีคุณสมบัติเนี่ย22 ล้านกว่าคน22 ล้าน2แสน ใน22 ล้าน2แสนนี้ต้องผ่านการพิจารณา ปรากฏว่าผ่านการพิจารณาไป นะครับ15 ล้าน นะในขณะเดียวกันและก็มายืนยันตัวตนว่าเป็นผู้สามารถที่จะได้รับสวัสดิการเนี่ย13 ล้าน กว่าคน ตั้งข้อสังเกตเห็นว่าอีก9ล้าน นะอีก9ล้านเนี่ย มันเป็นเพราะเหตุผลอะไรถึงเขาไม่ได้ เป็นเพราะเขาให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือเป็นเพราะเขาไม่มีคุณสมบัติประเด็นตรงนี้ นะ ทำให้ประชาชนเนี่ย นะเกิดความสงสัยว่านะทำไมเราไม่ได้ ทำไมคนนั้นได้คนนี้ได้ก็มักจะกล่าวว่าคนที่จดทะเบียนไม่จน คนที่จนไม่ได้จด นะเพราะฉะนั้นการที่เราเปิดโอกาสตรงนี้เนี่ย นะมันจะทำให้ประชาชนเนี่ยเขามีสิทธิ์จริง แต่พอไปยื่นแล้วเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ นะก็ตั้งข้อสังเกตว่าในการบริหารในเรื่องฐานของข้อมูลตรงนี้ เราจะทำยังไงที่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับอันนี้ผม ยกตัวอย่างให้เห็นเพราะฉะนั้นในเรื่องฐานข้อมูลแล้วก็ อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยผมอยากให้ นะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเห็นว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยครับถ้าดูโครงสร้างแล้วเราจะเห็นว่าท้องถิ่นเนี่ยเข้าไปสัมผัสไม่มากนะอยากให้ท้องถิ่นเนี่ยเข้าไป เพราะว่าเขารู้ปัญหารู้ความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นงบ 50,000 กว่าล้านในแต่ละปีที่มาดำเนินในการตรงนี้อยากให้ถึงมือประชาชนและอยากให้ประชาชนผู้ด้อยโอกาสประชาชนผู้ยากจนกลุ่มเป้าหมายที่ท่านคิดไว้เนี่ยได้รับผลประโยชน์จากโครงการนี้ผมคิดว่าโครงการนี้ก็จะเดินไปข้างหน้านะครับที่ท่านทำมาแล้วนะที่ทางกองทุนหรือว่าคณะกรรมการดำเนินการมาแล้วเนี่ยเดินถูกทางครับแต่อยากจะเพิ่มในเรื่องหนึ่งฐานข้อมูลสองในเรื่องของการประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งวันนี้ทำยังไงผลงานดีมากแต่ประชาชนเขารับรู้ในเรื่องนี้ถามว่ามากไหม นะเพราะฉะนั้นถ้าให้มีการประชาสัมพันธ์อย่างเป็นระบบมีเครือข่ายก็จะทำให้การดำเนินงานของกองทุนนำไปสู่ความสำเร็จก็ฝากไว้นะครับเพื่อที่จะได้มีการปรับปรุงนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ยังมีผู้ใดจะอภิปรายอีกไหมครับ